โดนคนอื่นดูถูกบูลลี่โดนคนอื่นด่านินทาแล้วคุณจิตตกหงอยเมื่อไหร่นั่นแปลว่าคุณอนุญาตเลยนะให้เรื่องราวทำนองเดียวกับแบบนี้เข้ามามากขึ้นเพราะฉะนั้นขั้วตรงข้ามวันที่คุณเริ่มรู้สึกตัวว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่ใช่ผู้หวังดีกับคุณแล้วเขามาพูดจาให้คุณหมดพลังคุณต้องไม่อนุญาตเสร็จแล้วมันจะเกิดอาการตื่นรู้ว่าฉันไม่อนุญาตให้เธอมาดูถูกมาเหยียดหยามหรือมาพูดจาแบบนี้ใส่หน้าฉันอีกแล้วเธอควรจะให้เกียรติฉันทันทีเลยคุณกลับมารู้คุณค่าตัวเองจักรวาลจะหันอีกด้านหนึ่งเข้าหาคุณเลยแล้วเวลาที่คุณรู้คุณค่าตัวเองคุณจะรักตัวเองแล้วทำตัวเองให้ดีที่สุดดีในแบบที่คุณน่ะไม่ต้องอธิบายคนอื่นแล้วอย่ามาแหย่มกับฉันอย่าเธอไม่มีสิทธิ์เพราะนี่คือที่สุดของฉันฉันยอดเยี่ยมในแบบของฉันแล้วและกำลังเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปในที่สุดคุณจะรู้ว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้มันล้วนแล้วแต่เกิดมาจากการสร้างของคุณไว้ก่อนหน้านี้กลับมายอมรับและรับผิดชอบชีวิตตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่างั้นต่อไปจากนี้ถ้าคุณต้องการอะไรในชีวิตคุณสามารถสร้างใหม่ได้แบบที่คุณต้องการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ